สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีพี่น้อง ชาวนาที่รักทุกๆท่านนะครับ วันนี้มากันแล้วนะครับ ข่าวดีและข่าวด่วนมาช้าดีกว่าไม่มา ธกส.ได้ประกาศกำหนดจ่ายเงินไร่ละพันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่งแจ้งมาสดๆร้อนๆ มีจังหวัดไหนภาคไหนได้ รับเงินเข้าบัญชีวันที่เท่าไหร่มาดูตามตารางของธกส.กันเลยนะครับ สำหรับภาคเหนือตอนบนและตอนล่าง จะโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องเกษตรกรในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคกลางและภาคตะวันออก โอนเงินวันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวา ภาคอีสานตอนบน วันพุธ วันที่ สิบแปด ธันวา ภาคอีสานตอนล่าง โอนวันพฤหัสบดีวันที่ สิบเก้า ภาคตะวันตกและภาคใต้ โอนวันศุกร์ที่ ยี่สิบ สรุปรวมความโดยสั้นๆ ก็คือภายในสัปดาห์หน้า พี่น้องเกษตรกรทุกท่านจะได้รับโอนเงิน ไร่ละพันกันครบถ้วนหน้ากันนะครับ และในระหว่างนี้นะครับ สิ่งที่พี่น้องควรกระทำเป็นอย่างยิ่งนะครับ แนะนำเลยนะครับ ฟังให้ดีนะครับ สำคัญมาก ไม่งั้นพี่น้องจะได้เงินช้ากว่าคนอื่นเขานะครับ ระหว่างนี้ระหว่างที่รอธกส.โอนเงินให้ ภายในสัปดาห์นี้ให้พี่น้องไปตรวจสอบบัญชีของพี่น้อง ที่ ได้เคยยื่นตอนขึ้นทะเบียนเพาะปลูกไว้ว่าบัญชีธกส.สมุดธกส.นั้นยังใช้งานได้ปกติหรือไม่ หรือลองง่ายๆลองโอนเงินเข้าหรือไปกดเงินดูว่าถามยอดดูว่ามันสามารถใช้ได้ไหม เพราะว่าถ้าบัญชีธกส.ที่เรายื่นไว้ไม่สามารถใช้งานได้หรือถูกปิดไปโดยสาเหตุใดก็แล้วแต่หรือมีปัญหาใดๆให้พี่น้องไปรีบแก้ไขโดยด่วนนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเราจะได้รับเงินล่าช้ากว่าคนอื่นเขา หรือต้องรอรอบต่อไปหรืออาจจะต้องรอเงินก้อนใหม่เข้ามาเลยทีเดียวซึ่งอาจจะใช้ระยะเวลา หนึ่งหรือเป็นเวลานานพอสมควรกว่าจะได้รับเงินรอบต่อไปโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ